บุรี ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยคุยกับท่านดรสรชัดหรือว่าพี่ยอดของน้องๆนะครับแล้วเราให้ฟังกับทาง นิสิตจุฬารุ่นปัจจุบันมีโอกาสในการไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาแนะนำการให้ความรู้จากค่ายปันฝันแห่งนี้พลังสำคัญในการพัฒนาประเทศเราเป็นพลังสำคัญคืนกลับให้กับสังคม สิ่งหนึ่งก็คือเป็น
ในนามคณะกรรมการจัดโครงการ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมา และการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในพื้นที่
สองโรงเรียน
นางดวงเดือน รุ่งเรือง รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะ อ๋อโดยไอเตอร์อ๋อเอาดู ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะครับตั้งใจนะ ตั้งใจนะไหนมีบางลี่วิทยามาบ้างไหมอาจารย์ บางลี่วิทยามีไหมครับ โอ้ ตั้งใจเรียนให้ดีนะ อย่าให้เสียชื่อลูกบางลี่ มาคนใหญ่โอ้โห สอบยอ มาฐานหนึ่ง นะตั้งใจให้ดีลูก สู้สู้อันนี้อะไรสารสูตรโอเค นี่โรงเรียนใหญ่ลูกเนาะ ให้ให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะลูกๆนะนะ เอาสตอนี่คือที่ไหนลูก สวนแตงเออโอเคเก่งมากเนาะตั้งใจนะลูกนะ โอเคลูก ตั้งใจให้ดีนะตั้งใจดีนะตั้งใจสู้งาน ไม่ได้เรียนในการศึกษานะให้ถึงนะให้ ตลอดเข้า